สวัสดีครับ วันนี้ Uncle Channel เราจะมาพูดถึงสโมสรฟุตบอลในตำนานของไทย เพียงหนึ่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในไทยลีก สิงห์เจ้าท่า บนธงผืนใหญ่ของแฟนๆการท่าเรือ 1967 ซึ่งนั่นก็คือปีก่อตั้งของสโมสรการท่าเรือ และถ้าหากจะนับความสำเร็จของสโมสรการท่าเรือ ว่าที่ผ่านๆมาคว้าถ้วยรางวัลชนะเลิศอะไรมาบ้าง ก็คงต้องบอกว่าเป็นสโมสรที่มีถ้วยแชมป์มาโชว์ที่สโมสรเป็นอันดับต้นๆของประเทศเราเลยทีเดียว สิงห์เจ้าท่า เราคือตำนาน สโมสรแห่งนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2510 โดยมีพลตรีประจวบ สุนทรยางกูล เป็นนายกสโมสรคนแรก พลพรรคสิงห์เจ้าท่า ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านความสำเร็จ ผ่านความผิดหวังมาอย่างโชคโชน จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า 50 ปีแล้ว และเป็นสโมสรเก่าแก่เพียงหนึ่งเดียว ที่ยังโลดแล่นอยู่ในไทยลีกนะครับ ปฐมบทตำนาน นายหญิงแห่งสิงห์เจ้าท่า ก่อนหน้านี้เรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จ ได้ห่างหายไปจากถิ่นคลองเตยเนิ่นนานหลายปี จนทุกคนแทบจะลืมไปแล้ว ว่าสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ FC เคยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในพงศาวดารลูกหนังของบ้านเรา จวบจนเมื่อ 5 ปีก่อน แฟนๆในแพทสเตเดียมก็เริ่มมีความหวังที่จะได้เห็นทีมรักของพวกเขา กลับขึ้นมาเป็นยอดทีมของเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมาดามแป้ง นวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในตอนนั้น ตัดสินใจรับเผือกร้อนในการก้าวเข้ามานั่งเป็นประธานสโมสรการท่าเรือ FC หลังจากพาชบาแก้วขึ้นสู่จุดสูงสุดด้วยการไปฟุตบอลโลกมาแล้ว การตัดสินใจครั้งนั้น คนส่วนใหญ่ในวงการลูกหนังต่างปรามาสเอาไว้ว่า ผู้หญิงบอบบางอย่างมาดามแป้ง จะพาให้ทีมระดับตำนานทีมนี้ผงาดขึ้นมาเป็นทีมแนวหน้าของประเทศอีกคำรบได้อย่างไร ในเมื่อทุกอย่างมันช่างแตกต่างกันสุดขั้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ความรุนแรง hardcore ของแฟนบอล รวมไปถึงความขัดแย้งของคนภายในองค์กร ที่เห็นต่างกันอย่างชนิดยุ่งเหยิง การเข้าทำทีมปีแรกเมื่อปี 2558 การท่าเรือจบอันดับที่ 17 จนต้องกลายเป็นสโมสรตกชั้นไปเล่นที่ลีกวัน แม้ความกดดัน ทุกอย่างก็ถาโถมใส่เข้าทีม แต่ทุกคนก็ยังมุ่งมั่น อย่างไรก็ตาม หลังจากดูเหมือนว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ การทำงานของทีมมีระบบระเบียบ ตัวผู้เล่นของทีมเริ่มเข้าใจกัน มีการเสริมดาวดังเข้ามาในทีมอย่างต่อเนื่อง ในปี 2519 พวกเขาจบอันดับ 3 ในดิวิชั่น 1 และสามารถ comeback กลับขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดได้อีกครั้ง
เป่านกหวีดจบเกมนะครับ ก็เป็นสิงห์ท่าเรือเอาชนะ
ภายในปีเดียว
Air Force AVFC
จนมาถึงฤดูกาลล่าสุด
ไป 2-1 นะครับ
ปี 2019 การท่าเรือ
และเกมที่สนาม
FC กลับกลายมาเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ แม้ผลงานในลีก สิงห์เจ้าท่าจะคว้าได้แค่อันดับ 3 หลังจากพลาดหวังในฟุตบอลลีก ก็ได้รวมพลัง จนได้พบกับความสำเร็จในที่สุด เมื่อเขาขึ้นเถลิงบัลลังก์แชมป์ฟุตบอลช้าง FA คัพได้อย่างยิ่งใหญ่ เป็นโทรฟี่แรกในรอบ 10 ปีของสโมสรด้วย ความสำเร็จอันหอมหวานในครั้งนี้ ต้องยกเครดิตให้กับทุกคนของสิงห์เจ้าท่า ผู้เล่น สตาฟโค้ช เจ้าหน้าที่ทีม รวมถึงแฟนบอล ทุกคนล้วนมีส่วนสำคัญทำให้สิงห์เจ้าท่าฟื้นคืนชีพ แชมป์ FA คัพ 2019 เป็นแค่การเริ่มต้น และนี่คือปฐมบทแห่งการไล่ล่าความยิ่งใหญ่ของสิงห์เจ้าท่า การท่าเรือ FC ในยุคที่มีมาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำเป็นประธานสโมสร นายหญิง แห่งสิงห์เจ้าท่า ถ้าชอบคลิปนี้ คอนเทนต์นี้ อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ